มาลดโลกร้อนกับ เอ เอฟ
Test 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 test
เอาละครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ใช่ค่ะ
ขอเสียงข้างหลังหน่อยฮะข้างหลังฮะ
เดี๋ยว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 
สุดยอดฮะ
ขออนุญาตตรงไหนไฟลงเยอะสุดนะ
เออ
เออเออตรงนี้ตรงนี้โดนไฟตรงนี้โอเค
ได้หมดได้หมดอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางโอเคนะ
ได้
อ่ะข้างหลัง
โอ้
โอ้โห
นิดนึง
โห
คือว่ายืนกันไม่ไหวเพราะว่าเกือบหมดเกือบจะหลุดเฟรมเลยเพราะว่าเยอะมาก
ครับ
อบอุ่นหรือยังคะ อบอุ่นแล้วใช่ไหม
อบอุ่นแล้วเริ่มร้อน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของโลกร้อนกันเลยดีกว่านะคะว่าเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละองศาเนี่ยจะมีความรู้สึกหรือว่าจะทำให้โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ได้ครับ ใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับบางคนเขาอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะฮะ
ใช่
ที่จริงแล้วนี่ใกล้ตัวพวกเรามากนะเพราะว่าถ้าเกิดอากาศร้อนขึ้นหนึ่งองศาเนี่ยจะทำให้เกิดสภาวะแห้งแล้งอย่างรุนแรงครับพี่น้ำแข็งขั้วโลกนะครับละลาย
ค่ะ อ่ะ รุนแรง โอ
นะครับ
้
ฤดูกาลที่มีครับก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับจนถึงขั้นพายุนี่จะรุนแรงขึ้นมากสองสามเท่าตัวเลยครับอันนี้แค่หนึ่งองศาเท่านั้นนะฮะ
โอ้ โอ้โห องศา
ใช่อันนี้เป็นโซนความรู้กัน
โซนความรู้นะฮะ
อันนี้ต้น
ค่ะ
มีสาสาระนิดนึงนะฮะ
ใช่ต้นนี่รับหน้าที่หนึ่งองศามาเลย
หนึ่งองศามาท่องมาประมาณสี่ชั่วโมงแล้วหนึ่ง
อ่าหน้าที่ต่อไปสององศา
ค่ะด้านนู้นด้านนู้นค่ะสององศายัง
องศา นะครับ
สององศา
ไงคะ ค่ะ
ว่าถ้าโลกร้อนขึ้นนะคะอีกสององศาเนี่ยน้ำแข็งที่มีอายุถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปีที่ประเทศกรีนแลนด์
ค่ะ
จริงๆอันนี้อย่าอย่าหัวเราะ
ดูหน้าตาดูหน้าตาคนฟัง
หลายคนหลายคนอาจจะงงว่ากรีนแลนด์อยู่ที่ไหนนะฮะเราออกไปข้างหน้านะฮะแล้วนั่งรถเมล์สายสามสิบเจ็ดนะฮะตรง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันจะไปถึงกรีนแลนด์เองฮะ
ยังไม่จบนะเสร็จปุ๊บพอละลายแล้วเนี่ยระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้น
สูงขึ้น
ค่ะโอ
ทำให้สัตว์ที่อ้ยู่ขั้วโลกเหนือนะคะเช่นหมีขาวสิงโตทะเล
มีแพนด้า
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วนั้นคนละอยู่ประเทศจีน
โอเค
เออก็จะสูญพันธุ์ค่ะ
เชียงใหม่ของเชียงใหม่
สูญพันธุ์สูญพันธุ์
แล้วก็ประเทศ ประเทศที่อยู่ทางชายฝั่งเนี่ยอย่างรวมถึงกรุงเทพก็ตามจะกลายเป็นเมืองใต้บาดาล
ค่ะโอ้โห นี่แค่สององศานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สององศา
แล้วแล้วสามองศา
ถ้าสามองศานะคะเราศึกษา สามองศานะคะเราคิดดูสิคะถ้าเกิดว่าโลกเราร้อนขึ้นสามองศาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ป่าฝนในอเมซอนเนี่ยจะกลายเป็นดินแดนที่แห้งแล้ง
โอ
น้ำแข็งบนเทือกเขาแอลป์จะละลายจนหมด
้
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะถ้าอย่างเงี้ยนะ
ไม่จริงจริง น้ำแข็งบนเทือกเขาแอลป์จะละลายจนหมด
ค่ะ
ละลาย
ทวีปอาร์กติกก็จะไม่มีน้ำแข็งเหลืออยู่ในหน้าร้อน
โอ้โห
ส่งผลทำให้น้ำทะเลมีปริมาณที่สูงขึ้น
ค่ะ
พายุตามฤดูกาลโหมกระหน่ำทวีความรุนแรงขึ้น
ค่ะ
ครับเป็นไงครับ
เกิดบริเวณที่ร้อนจนมนุษย์ไม่สามารถทนอยู่ได้
โอ้ทนไม่ได้ครับ
ค่ะ
และเกิดการอพยพครั้งยิ่งใหญ่
อพยพครับ
โอ
หนี้หนีนั่นเอง
ใช่
ร้อนมาก
ย้ายย้ายย้ายถิ่นฐาน
อันนี้กี่องศาแล้วนะ
ค่ะ
องศาแล้วขนาดนี้เลย
ค่ะต่อไปองศาที่สี่
สี่ค่ะสี่องศาคือเกิดความแห้งแล้ง
อ่ะ
แห้งแล้ง
ค่ะ
ความอุดมสมบูรณ์จะหายไป
โอ้
แล้วก็ประชากรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะหาย จากโลกเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันร้อนไงคะ
หาย ร้อนตายตาย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ครับ
โอ้น่ากลัวมากเลยนะคะนี่สำหรับสี่องศา
ใช่
สี่องศา
เนาะอ่ะแล้วถ้าเกิดอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็นห้าองศาล่ะคะ
ห้าองศาห้าองศานะคะเดี๋ยวเอออย่าเพิ่งแซวนะคะเพราะว่าจำมานาน
ค่ะ
ได้ได้ได้
มาก จะสมาธิจะไม่ค่อยมีนิดนึงนะคะห้าองศาเนี่ยนะคะจะทะเลทรายซาฮารากับทะเลทรายโกบีเนี่ยก็
อ่ะ
ค่ะ
จะขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นทวีป
โอ
สิ่งมีชี้วิตอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีอยู่ก็จะสูญพันธุ์ไปพอสูญพันธุ์เกิดอะไรขึ้นคะเกิดภาวะขาดแคลนอาหารภาวะขาดแคลนอาหารก็จะส่งผลให้เกิดสงครามแย่งชิงอาหารและหลังจากนั้นมนุษย์ก็จะเหลืออยู่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีอยู่ค่ะ
โอ
จากห้าสิบเหลือยี่สิบแล้วตอนนี้
้
ค่ะแล้ว
ค่ะอันนี้อันตรายเริ่มอันตรายขึ้นมามากๆแล้วตอนนี้เรามาฟังองศาที่หกดีกว่า
องศาสุดท้าย
ค่ะ
ผมเองครับผมรับหน้าที่องศาที่หกเองนะฮะเพราะว่า
เป็นไงฮะท่องมานาน
ค่ะ
ไม่ต้องท่องเยอะฮะหกองศาถ้าเกิดร้อนขึ้นกว่านี้หกองศาเนี่ย
ค่ะ
ผิวจะผิวจะเป็นแบบพี่โจนะฮะ
ผมไม่ ใช่ครับเดี๋ยวตีนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนบนโลก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่จะกลายเป็นคนดำหมดเลย
โอ้
ไม่ใช่จะบอกว่าถ้าเกิดร้อนขึ้นอีกหกองศาก็คงจะไม่มายืนกันอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
คนคน
อ๋อ
ตอนนี้ตอนนี้อุณหภูมิณปัจจุบันนี้น่าจะประมาณ
ทำอะไร
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ถ้าร้อนขึ้นมาอีกหกองศา
ค่ะ
น้ำแข็งก็คือถือน้ำแข็งเดินกันไม่ได้แล้ว
ละลาย
ตรงนี้คิดว่านักวิทยาศาสตร์ยังไม่เคยทดลองไปถึงขนาดนั้นนะครับ
เกินเกินความคาดหมายแล้ว
หกองศาเนี่ยเราอยู่กันไม่ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นสัตว์พืช
ใช่ ค่ะ
ประชาชนทั่วไป
ค่ะ
ตำรวจนักการเมืองหรือว่าทหารหรือว่า
อ่าไปว่ามนุษย์เราเนี่ยอยู่
เออ
เออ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 ทุกคนอยู่ไม่ได้แล้วครับหกองศานะก็ฝากไปด้วยแล้ว
ไม่ได้แล้วเออ
เออ
กันสำหรับเรื่อง
ครับผม
สิ่งแวดล้อมตรงนี้
ใช่แล้วอย่างนี้ดีกว่าเราทราบถึงมหันตภัยแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้ววิธีการที่จะช่วยทำให้โลกเราเนี่ยร้อนช้าที่สุดเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้าง
มีการลดโลกร้อนครับพี่โจฮะ
เออ
ก็เปิดแอร์เยอะๆให้โลกเย็น
โอ้
เออไม่ได้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ก็จริงๆแล้ว ง่ายๆครับทุกคนทำได้หมดเลยแค่
คือ
ค่ะ
เรื่องของการประหยัด
อะไรครับ ประหยัด
ไม่ว่าจะเป็นประหยัด
อ๋อ
พลังงาน
พลังงานประหยัดน้ำประหยัดไฟประหยัดทุกๆอย่างนะครับเอาให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้มีส่วนช่วยโลกสักนิดหนึ่งคนละนิด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คนละหน่อยนะครับคน
อ่าฮะ
อ๋อใช่
อื่นมีอะไรทำอะไรกันบ้าง
นะคะก็เอ่อขอฝากเอาไว้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่มีวิธีการไหนนอกเหนือจากที่เราพูดมาก็สามารถที่จะทำได้นะคะแล้วแต่ใครที่สามารถทำได้ก็ทำเลยแล้วกันนะคะไม่ต้องรอแล้วค่ะเพราะตอนนี้โลกร้อนนี่อันตรายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใครมีไอเดียดีๆนะฮะก็สามารถส่งเข้ามาได้ที่เบอร์
อืม
ไม่ใช่ไม่มีค่ะ
อ่ะ อ่าโอเค
แต่ว่ามีวิธีหนึ่งหนูขอเสนอนิดนึงได้ไหมคะพี่
ได้ได้ได้เลยค่ะ
อะไรครับ
หนูคิดว่าจะเป็นการดีมากที่คนหันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นนะคะออกกำลังกายก็ช่วยให้รู้สึกว่าร่างกายสดชื่นเย็นขึ้นด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะเหงื่อออกแต่ว่าต่อมาเนี่ยเรารู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
การออกกำลังกายที่ดีก็คือการซื้ออัลบั้มเจ็ดสาส่วน
อ๋อ
เจ็ดสาซีรีส์นะคะไปเปิดฟังที่บ้านแล้วก็ไปเต้นนะคะ
ใช่ใช่ ฟัง ฟังหน้าโรงเรียน
เปิดเปิดเพลงเราก็เสียไฟแล้วนะ เสียเหรอ
เออเปิดเพลง
งั้นก็มาฟังพวกเราที่นี่กันดีกว่านะคะเดี๋ยวจะ
อ่า
อ่า
ไปที่เลยทัวร์บูธนะคะฝากด้วยนะคะ
เยี่ยมมากเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราคงต้องขออนุญาตให้ เอ เอฟ ของเราไปพักสักนิดนึงก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมาพบกันใหม่ดีกว่านะคะ
ครับ ยังไม่ไปไหนครับยังอยู่ที่นี่ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ นะคะ
ความรู้
อ่ะ โอเคตอนนี้เราทราบแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความอันตรายของโลกร้อนนะคะเมื่อโลกร้อนมากมากขึ้นเออเราก็ไม่สามารถจะอยู่ได้แบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วค่ะก็ร่วมมือร่วมใจกันแล้วกันนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะศิลปินคนโปรดของเรานะคะจาก เอ เอฟ ได้พูดไปแล้วค่ะ